เนี่ย
ขม ขมเนี่ย
อืม
กินไม่ออกหรอกวอนใหญ่
เนี่ย กินไปแล้วนะเนี่ย โคตรขมเลย
หวานบอกว่าทางจะ5
กินไปแล้ว
โมงอยู่แล้ว แต่แดดไม่ร้อนถ้ามีต้นนี้มาก่อนเราอะ
เมื่อกี้กินเปลือกมะนาวไปชิ้นหนึ่งมันขมมากเลย
นะ
เพราะนั่นมันยังอยู่
นี่เราไม่ได้สั่งอาหารเยอะนะเราสั่งนิดเดียว ไม่ได้สั่งเยอะเลยนะเนี่ย ครึ่งชั่วโมงแล้ว
ทำช้า
ปกติจะกินไก่หุบบอนนะคะ เนี่ยคนเลี้ยงอยู่เนี่ย <laughs> วันนี้ไก่หุบบอนอดค่ะ
แต่ก็คือ
อดได้ตังค์
นั่งนึกว่าจะพาไอ้หาเดี๋ยวซื้อต้มยำกลับบ้าน
เดี๋ยวงวดหน้าถูกไหม
เดี๋ยวตั้งต้มยำกลับบ้านแล้วถุง
คิดเหมือนกันเลยเจ๊
โอ๊ต
คิดเหมือนกันเลย
เลยเตลิดมาใหญ่เลยก็เลย
นี่เป็นร้าน ครัวนายปัญญา แต่ก่อนจะเป็นครัวสมศรีนะคะแต่ก่อน มันเป็นครัวสมศรี ยำวุ้นเส้น
583อะ เปรี้ยว 583อะ
เป็นยำวุ้นเส้นค่ะ
รถมันไง ถูกตัวตรงนะเนี่ยเปรี้ยวถูกหลายตังค์
คนเลี้ยงอยู่นี่พี่สาว
โอ้เขาทำบ่อเขาใหม่แล้วเนี่ย
ล่ะ
ขอบบ่อทำอะไร
น่าทานนะคะ
ถ้าให้กูเอาอาหารพี่นี่ได้กูไม่ว่า
นี่ค่ะ ยำวุ้นเส้นนะคะยำวุ้นเส้น
เออ ค่ะ
โซ โอเคไหมโอเคไหม
จ้ะ เนี่ยป้าเหลือเบบีบาทตัวนี้สิ ข้าวหมดจริงๆนะเนี่ย
ค่ะต้มยำทะเลน้ำใส ต้มยำทะเลน้ำใส เนี่ยก็ครบแล้วเจ๊ก็เหลือแกงเห็ด
นั้นคืออะไรอ๋อเขาเรียกว่าอะไร
ปลาเห็ดโคนค่ะปลาเห็ดโคน
เขาไฟฟ้า ไม่ได้กลางเนี่ย เลิกทั้งตัว
เป็นปลาเห็ดโคนต้มยำทะเลน้ำใส
แล้วลองมัน อะไรมาก่อนเราก่อน ไม่ได้
อันนั้นยำถ่ายเลยเนาะ วางไว้
เปลี่ยนคนละที
ผมนะคะ แกงหอยขมค่ะ เจ๊ลอง หอยขม นี่ไงเจ๊แต่ก่อนจะใส่ผักชะอม
เออลืมสั่งไอ้นี่ มะพร้าวแกง
เราหมดแล้วนะ
แกงอะไร
แกงหยวกแกงหนังหมูสองชิ้น
อ๋อ
มันมียอดมะพร้าวอยู่เดี๋ยวเอายอดมะพร้าวหั่นใส่
เดี๋ยวค่ะ ไออ่ะ
ฮะ
นี่ค่ะ
มันรู้แต่รสชาติมันไม่อร่อยบอกไม่ถูก
หมดหม้อแล้วอร่อยอร่อย
รสชาติไม่อร่อย
ถ้าเป็นแม่หรอก
แกงหอยขม
ไม่แน่ใจ
ไก่หุบบอลอดได้ตังค์เลย พาเจ๊มาดูที่อ่ะ เป็นนายหน้าขายที่ด้วยสนใจติดต่อวันนั้นได้นะคะ ไปดูที่มากันแล้วก็เลยมานั่งกินข้าวค่ะ นายหน้าด้วยเจ๊ใจดีนะ เพราะมัน ไม่อาหารเขาไม่อร่อย
กินได้แต่ยำอย่างเดียวเลยแกงเขียวหวานก็ไม่หวาน
ไม่ได้ชิม
ชิมไปอันเดียว
ไม่ชิม นี่ลูกของคนตัดคอ
ทานข้าวอะ
ไก่ทอด